สบายดีพี่น้องพบพ่อกับบ่าวแขกเลยเนาะ สิไปกินดองอยู่บ้านลักข้าวพี่น้อง ลูกสาวลุงเจียงเพิ่นมาเล่าโทรมาเล่าบ่าวแขกก็สิไปกับข้าปต้นปตี้รถใหญ่เสียสั้นเพิ่นว่ามารับเอา ไปเบิ่งนำกันเนาะ มาฮอดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดบ้านลักขาว หัวหาดลักขาว งานดองลูกสาวลุงเจียง เพิ่นเล่าแล้วก็มา เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นกับลุงเจียง พาควันพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้อัน เคยบ่ทันได้มาดอกพี่น้อง โอ้บ่ต้นมาฮอดก่อนแหละ <laughs> สบายดีพี่น้องแล้วก็บ่ต้นเพิ่นมารถใหญ่แม่เฒ่าผ้า
เขาก็มาฮอดบอก
ฮะ
เขาก็มาฮอด
มาฮอดแล้วเฮาก็กินข้าวแล้วแล้ว
เออ เดี๋ยวยังบ่ทันฮอดกันดอก
เออ
ถ้าอยู่เพราะว่าว่า
บ้านคืมคือกันอันนี้นะแม่เฒ่าภาพแล้วก็ป้าต้นแล้วก็ อันนี้นะป้าบ้านรักขาวป้าหอมอหย่างเด้สบายดีนะแม่เฒ่า
สบายดี
เออ แล้วมารถใหญ่เนาะ อันนี้กับป้าบ้านรักขาวคือกัน ป้าหยังก็ป้าหนุ่ย
ปานุย
เออป้าหนุ่ย
มาก็พาอาจารย์นะ
เคยนะบ้านไหนก็
มันเขาข้าวไปขาว
ยังบ่ทันได้มาเคยนะพี่น้อง
ยังไม่ได้มา
อืม
คนว่าก็ผู้ใดนะ
เดี๋ยวสิพาออกเบิ่งข้างนอกมาพี่น้อง แขกคนเนี่ยมาหลาย ในงาน บ้านรัก เพิ่นก็จัด คนหลายพี่น้องแขกหลาย เคยบ่ทันได้มาดอก มาทางครัวเนาะพี่น้อง สบายดีโทนี่ เออคนวันคืมคือกันลุงโรยโทนี่ <laughs> มางานดองเนาะอยู่บ้านหัวหาด นี่แต่พี่น้องเบิด สบายดีบ่าวดวง อิ่มแล้วบ่กินข้าวนะ เฮียสันสบายดี เพิ่นมารถใหญ่เพิ่นก็บ่ส่วนไหนขี่คุย ไปกับลุงไซเนาะบ้าน ลุงโค เออป้าแก้วกับมาหลายคนเด้อมีแต่บันคึมสบายดีพี่น้องป้าแก้ว เออ มานำลุงโลยเพิ่นก็ได้เพิ่นมาก่อนมารถใหญ่ ถ้าเบิ่งตอนเคยมาเด้อพี่น้อง สบายดี
งามมันบ่จะเข้ากล้อง
นี่คือเจ้าภาพเด้อนี่ลุงเจียง สบายดีนะลุงเจียง สบายดีพี่น้องนะ
เออสบายดี
เออลูกสาวเพิ่นนี่แล้วผู้อันเอาผัวนะก็ได้ เอาผัวบ้านเปื่อยข้าวเพิ่นว่าเนาะ
เออแม่นแหละ
ค่าดองเท่าไรลุง
ฮะ
ค่าดองเท่าไร
โอ้ยบ่ได้หลายเลยแปดหมื่นคำสองบาท
แปดหมื่นบาท
เออ
ค้ำสองบาท
เออ
แล้วขึ้นพร้อมเท่าไหร่ขึ้นขึ้นเบิดนะ ว้าโตบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งน้ำกันตอนเคยมาเพื่อสิมาขึ้นเงินค่าดองนี่บ่แขกสิท้ายให้เบิ่งว่าลายน้อยซำใดเนาะ เดี๋ยวนะ สบายดีนะกว่า คนบ้านเดียวกันสาตุ้มเนาะเออมา น้องลุงเจียงน้องเมียลุงเจียง
เด้มา
ลูกสาวลอยเพิ่นเพิ่นคาดค่าดองแพงพี่น้องเพิ่นว่า
เด้ลูกได้ก็มองซื้อปลาเค็ม
นี่ใช่ลูกชายนะ
ซื้อปลาเค็ม
เออได้แต่ลูกชายเพิ่น ยังท่านได้แต่งดอกลูกชายเพิ่น
นี่กล้อง
อันนี้ลูกเคยบ่ อันนี้ลูกเคยบ่สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เออรอขนาดนะวันละคราวมีแต่คนงาม
มกขอบใจมา
ๆเออ
งานดอกมันนี่ขอมกขอบใจพี่น้องทั้งบ้านคึมหลาย
เออพี่น้องมันคึมกับลายเด้อมามื้อนี้นะ บ่ธรรมดา
ๆถ้าเขา
ถ่ายทั้งเคยกับมาแหละเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นทั้งก็มาฮอด เด็กเคยก็อยู่ในรถ นี่เคยเพิ่น บ้านเปื่อยข้าวอ่ะ อุ้ยรอกะดอ เคยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไปยางก่อนเนี่ยไปเดี๋ยว
มีทั้งเคยปลอมเคยจริงพี่น้อง กลางจ้องนี่เคยปลอม ลัดประตูเงินประตูทองกับพี่น้องสุดสีแดงงาม บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่เด้องานมื้อนี้ ตื่นเต้นเด้เนาะเคยมาแล้วผม พุ่นเคยมาแล้วพี่น้อง มาดวงหอยจับ มือนี่เป็นมือสั้นวันดีเนาะพี่น้องเนาะของครูบ่าวสาวเพิ่น ขมวนขันหมากมาแล้วพี่น้อง ใหญ่โตมโหฬารเลยพี่น้องข้าว
บ่ได้ดอกพวกเสื้อแดงนี่
อ่ะซองนาๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าซองบ่นาบ่ให้ผ่านเด้อ
แดงคำเดียวว่าเขาขาดเด้อ
คนละพายบอก
ไม่ให้ตัวประเทศไทยเขาแดง
ดอก อันนี้ล้าวเข้ากันอยู่ดอก
ถามบ้านถามเมืองกันละบ่ ถามกันละบ่เนี่ยไหน
โอ้ยจะพาให้ไป บ่ทันผ่านบ่ทันมีซอง
เฮ็ดอะไรสิยาน
ซองบ่นาซ้ำพี่น้อง ไอ้ประมาณโน่จะเข้า ด้านซองน้อง เข้ามาเฮือนแล้วพี่น้องบัดนี้นะ แต่ว่ามีการล้างตีนประเพณีลาวเฮาเนาะมีใบกล้วย ใบคูนใบญ้อ แต่ นี่ก็คือ ไพ่เพิ่นสิมาถ่ารอฮดเคยเนาะฮดตีนเคยไพ่ทั้งค่ายผู้หญิง
ความความมีความใดความดีมาสั่งมาแปลงพัฒนาบ้านเมืองโอ้สบาย
ล้างตีนเคยเนาะพี่น้อง ล้างแล้วจึงสิเข้าสู่ห้องหอพี่น้อง จูงเข้าห้องหอแล้วบัด เข้ามาสู่ผักควันเลยเนาะเพิ่น ออกมา ไข่เพิ่นออกมานั่งท่าเลย เพิ่นแต่งคันมาพี่น้องเคยเพิ่น แต่งคันเฮ็ดหยังลุงเจียง หึ บ่าวแซมสาวเรือนสายเนาะ เจ้าบ่าวซื้อบ่าวแซม เจ้าสาวเรือนสาย คันคอเพิ่นเนาะพี่น้อง
ดังนั้นพวกเฮาคณะ ปกครองบ้าน
เพิ่นอ่านใบทะเบียนสมรสเนาะ
จึงได้เฮ็ดใบน้ำตาล
คู่บ่าวสาว
ให้ในมือแต่ง ที่ได้จัดขึ้นในมือ
ของ พ่อบ้านของมันรักเขา
สิบเอ็ดค่ำ เดือนสี่
เพิ่นสิมีการมอบค่าสินสอดพี่น้อง ว่าเท่าใดมาลุ้นเด้อ
มอบสินสอดก่อน สินสอดบ่ทันได้มันว่าบ่เป็นได้
<laughs>
สูตรกับบ่ทันได้สูตรกับบ่ออกซ้ำ
หมอสูตรตัวนั้นสูตรบ่ เพิ่นมอบคันเงินค่าดองพี่น้องค่าสินสอด เคยเพิ่นมามอบให้ ให้เฒ่าให้แก่
เป็น
เป็นประเพณีของลาวเนาะ
เอาเบิ่งบ้านนี้นับเบิ่งครบบ่ ครบบ่นับ
เพิ่นสิให้นายใช้นับเนาะ เบิ่งว่ามีมูลค่าเท่าใด
คำกันให้เบิ่งมันแม่นบ่
คำนำงามเลยพี่น้อง สองบาท
ไปเบิ่งพุ่น เสนอเพิ่นให้เบิ่ง นี่แม่น
เงินค่าดองแปดหมื่นบาทเพิ่นว่า
นี่เนาะแม่นบ่
แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คำสองบาท ไม่ยากเพิ่นเติมอีกหนึ่งร้อย เออ เพิ่นสวม ปลอกแขนให้เจ้าสาวเนาะ ปลอกแขนค้ำเด้อพี่น้อง น้ำหนักสองบาท เพิ่นเอาสาย สายสูตรโค้งเอาโตเลยเนาะพี่น้อง เอาเขารถเด้อลุง โค้งเอาโตเจ้าบ่าวเจ้าสาว เพิ่นจังสิสูตรควันได้
ขอจะอนุญาตนอกจากบรรดาพ่อแม่สองแก่สองขาควายจะมาห่วมในงานของนางยังก่อนลืมสายยังก่อน
เลื่อนซ้ายเลื่อนซ้าย
เลื่อนสายนอกกับสายแล้วโคท่าทำสองคนเจ้าจงใส่ธรรมะเมตตาเป็นที่ตั้งกรุณาขอให้มีอย่าฟังบุตรตาให้มีเป็นธรรมที่เอาไว้ใจ
หมอสูตร สูตรควันเลยพี่น้อง
กูแกงลีลาคนขามายุตาดีไรดีไรคนใจตะกัวคนวาตาเปรวนีความใจมีใจแน่
สู่ขวัญก็จบแล้วเนาะเพิ่นสิผูกแขนหมอสู่ขวัญ ต้องมีผูกแขน
เออเฮานี่แหละผูกแขนหักกันเอาให้อยู่นั่นดีๆมีแห้ง ฉันนะก็ยอม คนเจ็บเป็นไข้ได้ ให้เจ้าหายพยาธิโรคาเป็นโลโภมใช่ให้บ้านให้เมืองให้บ้านเมืองได้เพิ่งได้ยิงเอาร้อย
สู่ขวัญแล้วต้องปลดผ้า ที่เกี่ยวไว้ตอนที่สู่ขวัญเนาะ พี่น้อง สู่ขวัญแล้วเพิ่นสิเอาผ้าขวัญเข้าไว้อยู่ห้องหอเนาะ มาไว้อยู่บนบนนอน วิทย์คลำสามคืนจะเอาออกมาได้ อดิมเป็นแม่เจ้าสาวเนาะ เพิ่น <laughs> สบายดีป้า
สบายดี
เออ ผูกแขน เคยไพ่ เพิ่นสิเสียมซ้อนเคยเนาะบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่น
เอา เออเอานี่แหละนางเอ้ยเดี๋ยวนี้แหละผู้เจ้านี่เอาเป็นคู่ผู้เมียกันเลยเด้อแต่ก็ให้สั่งลูกปุ๊บเคินเอออะไรก็ดี คุณผู้เดียวเมียเดียว
เสียมซ้อนไพ่แล้วก็เคยให้
เออเฮ็ดหยังทำหยังกับผู้เจ้าก็ให้ถามกันเฮ็ด อานั่นเฮ็ดนี่ผัวเมียอยากสั่งอยากแปลงหยังก็ดีให้เว้ากันเด้อ เออผู้เจ้าเป็นคู่ผัวเมียกันแล้วแต่มื้อนี้ต่อไปสังคมรับรู้แล้วว่าหมู่เจ้าเป็นคู่ผัวเมียกันแล้วแต่นี้ต่อไป คุณเพิ่นทำควบกันเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดน้ำกันบ่ให้นอกใจกันเด้อผัวก็ดีเมียก็ดีเบิ่งคุณเบิ่งพี่ เออเมียคือกัน อยากกินอยากเขาแล้วก็กับเรื่องผัวเมียต้องผัวเมียนี่กูมึงบ่อยว่าว่าแต่เจ้าเลยข่อยท้องเท่าชั่วสิวังผู้อ่านเพิ่นเว้าแนวนั้น เออแนวใดก็ดีแต่นี่ต่อไปผัวเมียกูนี่เออสร้างลูกปุ๊บขึ้นแล้วแต่นี่ต่อไปคนหนึ่งเด้ ทำหนึ่งเด้ตัวเรา
เพิ่นสิพายเหล้าให้
เออเบิ่งแน่
สิดน้ำมนต์ให้พี่น้อง
เอาเจ้าเบิ่ง
ผู้เฒ่า
เอาละสังโก้เอาลองเอาพูดง่ายคืออะไรเด้อ เอาแบมือมาเท่า
แม่มือใส่ให้เพิ่น
สีมือนี่เป็นมือ
เจ้ากันเออทั้งผัวทั้งเมียแหละ
มือนี่เป็นมือขึ้นบน ให้พวกเจ้าขึ้นมือเมฆสมเสาให้พวกเจ้าขึ้นมือน้ำไหลเงาบ่อให้พวกเจ้าขึ้นมือเมฆกับซอบนมาน้ำหล่อจนอ่าให้พวกเจ้าขึ้นมือนางนางนางธิดาลูกบ่เสาน้ำหล่อจนนี้ชื่อว่าน้ำหล่อชนสะพายน้ำหล่อจนนี้ชื่อว่าน้ำหล่อสคุณ
เออ
นี่คือน้ำเหล้าเด้อพี่น้อง
น้ำหล่อจนนี้ชื่อว่าน้ำหล่อชนสะพายคนจะให้เจ้ามาเจ้าง่ายคนจะไปคนจะให้เจ้าเงินคนวิทย์คนกวิทย์บัดนี้ผู้ขาทำ
คักอยู่ว่า งามอยู่ว่า
เพิ่นเพิ่นเบิ่งข้างไก่ควันเนาะ งามอีหลีเพิ่นน่ะพี่น้อง
โกรธมันนี่ของเจ้าเด้อสมบัตินี่ก็หาย
อ่า
กินกินกิน
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นให้กินเนาะน้ำมนต์
ฮะ
เขาก็
อ้าวจบ
ฝ่ายชาย เจ้าบ่าวกินแล้วก็เจ้าสาวกินต่อกินให้เบิด
เอา ไผจูงเคยขึ้นจูงเคยนั่งอันนี้ขึ้นก่อน
น้ำมนต์ตัวเพิ่น บัดนี้สิจูงเคยเข้าห้องเนาะบัดนี้เนาะ
ใช่ละใช่ละ
ไข่กับเคยสิเข้าส้วมแล้วบัดนี้เบิ่งนำกันพี่น้อง เพิ่นสิจูงเคยเข้ามาห้องแล้วพี่น้อง ป้อนไข่แล้วบัดนี้
อะไรคือบ่มีผู้มาเจอใครผู้ว่าอาจจะสร้างอาจจะบ่าห้อง
เออ จะบ้ากับตะขาว
อะไรมาเลย ไม่ใช่ผู้สิบอนนะ
โอ้ป้อนใครยังทันมาเนาะพี่น้อง หอมแก้มนะว่าผมจะบ้าว หอมออกซื่อแน่นี่ <laughs> จะบ้าวเพิ่นสิหอมแก้มจะสาวแล้วพี่น้อง เบิ่งน้ำกันเด้อ <laughs> มาป้อนไข่เนาะ มีน้ำตาล มีเกลือมีแจ่ว มีไข่ เอาเผ็ดๆเหรอเด้อ <laughs> เคยก็ไผ่ปากเวอร์ไปแล้ว
เย็นน้ำมาโลดย่านเคยให้ฮะ
<laughs>
เอ้ยไข่เนาะสิให้ มันเผ็ด
เดี๋ยวจะว่าเนาะคำเดียวเลยเนาะ
คำเดียวบ่
คือเดียวว่าสามคำบ่แม่น
สามใด
เออ
คำเดียวมันบ่แม่นนี่มัน
เขาจำหลายคนแล้วได้เลยเนาะ
<laughs> บ่หลายดอก
นั่นแหละ เอาอีกคำหนึ่งจังกินน้ำ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
จะมีแล้วบ่ทันได้ยิน มีแล้ว อดเอาเด้อเพชรเข้มก็ได้
ยินได้เลยว่าอยู่นี่
อันยันน้ำบัด
<laughs> คนบอกแล้วแล้วบ่หอม
หอมแล้วเว้ยมันจะแม่หอมแม่
เออ
จะบ้าหอมก่อน
อืม จะบ่าวหอมแก้มเจ้าสาว
สันบ่แล้วได้งาน
เนาะ
แล้วได้
ตอนสดมาด้วยกัน จริงหอมนะ
หอมมันมันถือกันเจ้าสาวแล้วจะสอดไปทางนั่นบ่ได้ พิษแก้ม หอมสาวหอมเลย
หอมหอมบัดนี้จะบ้าหอมแก้มเจ้าสาว
แม่นแหละ
เช็ดมาเพชรออกก้อนแหละจะได้ที่แสบ
เพิ่นเสร็จมาเพชรเป็นยันเจ้าสาวแสบ
หอมนะแม่เจ้าบ่าวสันมาแล้วนะงาน
เนาะ
หอมหอมเลย
เจ้าเอาภาพเออ
เอาก็สิไปเขินเอาหอมหอม เออสวยงาม
เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวบัดนี้
เออสวยงาม
สวยงามมาก จบพิธีบัดนี้พี่น้อง พี่น้องขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกในเด้อขอขอบใจ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปในต่อไปเนาะ